น้องคะพี่ทำ iPad ตกมา ซื้อแค่3 เดือนเอง iPad Air 5 ซ่อมได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอดูเครื่องของลูกค้านิดนึงนะคะ จอแตกแบบนี้เลยใช่ไหม มีประกันของ Apple Care Plus ไว้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ พี่ไม่ได้ซื้อไว้
แตกแบบนี้นะคะ ก็คือยังสัมผัสได้ แค่ลอกจออย่างเดียวค่ะ รอประมาณ4 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวรอรับได้เลยนะคะ
ต่อไปคือขั้นตอนสำคัญค่ะ ก็คือการส่งงานต่อให้ช่างค่ะ บอกอาการช่างนะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอาการเป็นยังไง แล้วก็เป็นหน้าที่ของช่างเลยค่ะ 4 ชั่วโมงที่ลูกค้านั่งรอ นั่งตักแอร์ฉ่ำๆกับน้ำเย็นๆก่อนนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือช่างทำการลอกจอเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เศษจอเก่าค่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องนิดนึงอ่ะ นี่จากที่มุมแตกไปนะคะตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะคะ ส่วนชิ้นส่วนจอที่ลอกค่ะ นี่
Wow.
แบบนี้เลยใช้เวลาในการลอกจอเพียงแค่4 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถนั่งรอที่ร้านได้ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันค่ะว่าจะทัชได้ปกติไหม
หลังจากที่ได้รับเครื่องซ่อมจากช่างนะคะ ก็มีการ test ก่อนที่จะส่งคืนลูกค้า อันนี้คือการ test เล่นเกมในเครื่องของลูกค้าเลยนะ ว่าการใช้งานยังปกติไหม จากการ test นะคะ touch ไหลลื่นปกติเลยค่ะ
เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจองานเร่งงานด่วนซ่อมที่ App Store และ Macguru ทุกสาขาได้นะคะ